สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ 37583 ไม่ได้นะคะ 8 ก็มา 83 เราไม่มี 3 นะคะ ปกติ 30624 ได้ 24 นะคะ VIP 07613 ก็ไม่ได้นะคะ 07 ก็มา 076 ดิฉันวาง 079 นะคะ 07 เข้ามา 076 ก็อย่างที่บอกนะคะ กันบน 6 นะคะ ก็มา 076 นะคะ 076 ส่วน 13 ดิฉันเอามากันไว้ข้างบน เขาก็มาข้างล่างนะคะ 13 ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เข้าเพียงครั้งเดียวคือ 24 นะคะ สำหรับวันนี้ 23579 วิน 5 ตัวนะคะ วันนี้ก็ต้องระวังด้วย แต่ดิฉันคิดว่าน่าจะมา เพราะว่าถ้าเขามาน้อยแล้ววันต่อไปเขาจะมามากโดยมากนะคะ ตามสถิติ ตามสถิติถ้าเขาวันไหนเข้ามาน้อยๆ วันต่อมาก็จะมาเยอะนะคะ แต่วันนี้เราได้วิน 5 ตัวก็ต้องระวังด้วยนะคะ 23 25 27 29 35 37 39 57 59 79 รอง ตัวนี้ให้เป็นรองดีกว่า 22 33 55 77 99 กัน 1 นะคะ 21 31 51 71 91 กันชุดนี้ชุดเดียวก็ได้ ถ้าไม่อยากเยอะนะคะ วันนี้ดิฉันให้กันเบิ้ลนะคะ วันนี้ดิฉันให้กันเบิ้ล เอาเบิ้ลมาไว้เป็นรองเลยนะคะ ชุดกันกัน 91 นะคะ ถ้าไม่อยากใช้ 1 เพราะกลัวเลขเยอะก็ใช้ 1 ไปกันบนนะคะ โดยไปเติมข้างหน้าชุดเด่นนะคะ ใช้ 1 ไปเติมข้างหน้าชุดเด่นนะคะ พิเศษเด่น 2 3 7 9 ปกติ VIP เด่นที่ 2 3 5 9 2 2 แต้ม 3 2 แต้ม 9 2 แต้ม 23 29 39 และ 57 นะคะ ฟัน 9 ดิฉันจะจับให้ทั้งหมดเลยนะคะ สามตัว เพราะว่าบิลเขาน้อยนะคะ จับให้ทั้งหมดเลย 235 237 239 235 237 239 257 259 279 357 359 379 579 อันนี้เป็นชุดเด่นเลยนะคะ แล้วก็เบิ้ลหามนะคะ ของดิฉันจะเยอะหน่อยเพราะดูลายตาหน่อย เพราะว่าดิฉันจับสามตัว ถ้าวางเฉพาะชุดสองตัวก็จะไม่ดูเลอะแบบนี้นะคะ แต่ฉันจะจับสามตัวให้ เบิ้ลหาม ตัวนี้เป็นเบิ้ลหาม 233 255 233 255 277 299 355 377 399 577 599 และ 799 วัดใจ 239 อันนี้วัดใจ เม็ดเดียวนะคะ 239 233 299 399 แถมอีกชุดหนึ่ง 577 ต่อไปเป็นกัน เดี๋ยวฉันจะเขียนตัวเล็กๆ ให้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนตัวเล็กๆ ให้ เพราะว่าพื้นที่ก็ไม่พอ ดิฉันจะกันบน 1 นะคะ กันบน 1 นะคะ กันบน 1 ดิฉันจะเอา 1 มาเติมข้างหน้านะคะ เติมเฉพาะให้เฉพาะชุดเด่น 1 2 3 2 3 2 9 1 2 9 1 2 3 1 2 9 1 3 9 1 3 9 นะ 1 2 3 1 2 9 1 3 9 แล้วก็ตัวสำคัญเขา 199 นะคะ เพราะ 9 เป็นชุด เป็นตัวฟันนะคะ 199 เอา 157 อีกตัวหนึ่ง 157 นะคะ เขาก็จะมี 122 133 177 199 แบบนี้นะคะ ให้จับให้ไหมคะ อันนี้เป็นชุดกันนะคะ 122 133 155 177 และ 199 นะคะ อันนี้กัน เป็นชุดกัน ดิฉันจึงเน้นให้ตัวนี้ 199 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นตัวฟัน ต้องเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ 199 23 29 39 อ๋อ ตัวนี้ก็สำคัญ 29 129 23 29 39 เน้นตัวที่มี 9 ก็แล้วกันค่ะ เม็ดเดียว 239 233 299 399 แถม 577 กันบน 1 ดิฉันก็เขียนเร็วนะคะ ฉันเขียนเร็วมาก ไม่รู้ทราบว่าจะดูทันหรือเปล่า เห็นท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาหลายท่านอยู่นะคะ ว่าดิฉันเขียนเร็ว แต่ดิฉันก็เขียนช้าไม่ได้นะคะ ฉันก็เป็นนิสัยเขียนเร็วมาตั้งแต่เด็กแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ